หมู่บ้านชิโป ชิโปชิโป หมู่บ้านชิโป193หมู่บ้านแห่งก้าวตาเต็มหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักฆ่านาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตาย คนขายรอดชีวิตเหล่านั้น เป็นมนุษย์หมาป่าเขารักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิโป1 9
ขอกล่าวสวัสดีทุกคนชาวร่วมด้วย วันนี้จะมารีวิวพวกตัวละครใหม่ๆ เดี๋ยวจะมี EP 2นะเพราะว่ามี2ตัวนี้ผมยังไม่ได้แนะนำมากันเลย let's go มาแล้วทุกคน เรียกไอ้หมอไนแมนนะครับ เราจะมาเริ่มมาตัวกันเลย เริ่มแรกจะวางวันนี้ครับ เฮ้ย โห หน้าโจมตี615 2 วิ300 EP 200เหรอ โอ้โหหลุดเพียบเลย ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวจะอัปเกรด แล้วก็ฟาร์มตัวเงินตัวตังไปด้วย ตัวตังงั้นเป็นตัวที่โคตรตึงอันตราย <coughs> ตรงนี้นั้นผมได้ลองมาแล้วโคตรโหดมากเลยครับทุกคน ผมเพิ่งได้มา สร้อนเนี่ยตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวลองดูให้ทุกคน หลุดไหมเนี่ย อัปเกรดอัปเกรดอุ้ย เอโอเอนี้แล้วทุกคน โห เราก็จะวางตัวฟาร์มเงินเรื่อยๆครับตอนนี้ ฟาร์มดังรัวๆมันเฟอร์ว่ารักรัวๆ ได้แต่ไม่แรงหรอกมันก็แค่สไตล์ คุยกันได้สบายทำไมต้องกลัว ได้แต่ไม่แรงหรอกกลัวกันได้ชัวร์ confirm ว่ารักรัวไม่งั้น bye bye มาอัปเกรดต่อแล้วทุกคน จะใกล้อัปเกรดแล้วทุกคนใกล้ได้อัปเกรดขั้นหนึ่งแล้ว ก็จะมีวงสีฟ้าขึ้นมา damage 4,000 10,000 เอ้ย 1,400ก็ดีนะ ขั้นต่อไป10,000เอ้ย 1,100ขั้นนี้20วง20 cooldown 2วิ อุ้ยต่อไป บวก damage 1,100บวกระยะ10บุลบ cooldown 1ไปโอ้โห max max แค่นี้เหรอ โอ้ก็จะมีวงสีขาวๆขึ้นมาไม่รู้คือวงอะไรด่วน เป็นแทงมีดนะ วงแทงมีด ตัวต่อไปโอ้ยเหลืออัพตัวเงิน เดี๋ยวขออัพเวลาตัวเงินแป๊บ <coughs> แล้วก็จะมาเงินเนี่ยโอ้โหหน้าดูหน้ามันเด หน้ามันโคตรตึง ดูหน้าทุกคน <laughs> หน้าโคตรหล่อ มันก็จะไป เป็นระยะเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ง่ายมากก็ประมาณนี้แหละ มา damage เริ่มต้น 1,400และระยะ25 cooldown 1วิ มันจะเป็นวงระเบิดนะ3 5 cooldown โอเคเหมือนเดิมแมทแรง5 DPS 1,400เหมือนเดิม อัปเกรดโอขั้น2ก็จะมีมีดขึ้นมามั้ง damage ต่อไป 4,000ตรง25เหมือนเดิม เวลา1วิเหมือนเดิมอันนี้อันระเบิดเป็น8นะครับทุกคน ขั้นต่อไปจะบวก2ระเบิด ลบ 0.5 cooldown บวกแรง5 บวก5บวกระยะ5แล้วก็บวก damage 2อีก 2,000 อัปเกรด โห แรงเท่าเดิม cooldown เท่าเดิม ส่วนแรงระเบิดจะบวกไป เพิ่มมา10นะคะบวกมา2ก็เป็น10 damage ออกพังนะตอนนี้ ต่อไปก็ประมาณอีก 8,000 แล้วก็ ระเบิดวงมาอีก5ตั้งแต่ตายครับเนี่ย โหหลับทันเวลาได้มาก character เขาก็มีหมวกนะแล้วก็มีอะไรด้วยนะเนี่ย เข็มอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีปาระเบิดมีกล้อง ยังอัพไม่ได้นะทุกคนตัวอันนี้ก็เหมือนเดิมมีพลุไปมีนี่ โอ้มีดาบซะด้วย ก็ถึงก็เฟี้ยวเลย พวกพัฒนานี่ไม่ต้องดีจริงๆเลย เดี๋ยวเราอัพตัวเงินให้ตันก่อน ก็ไม่ค่อยตันหรอก มา เราขอดู damage เขาก่อน น่าตันแล้วมั้งเนี่ย DPS ก็70,000โอ้โหอย่างเยอะ เฮ้ยยังไม่ตันดิ นี่ไงยังไม่ตัน โหลบโอ้โหอันนี้ damage ลบ750ระยะบอกเท่าไหร่เนี่ย ระยะบอก25โอ้จาก แล้วก็ไป30คูณ05ลดอีก2 05แล้วระเบิด15แล้วบอก10ที่เสียก็คือแค่ damage character เขาไม่มี jetpack เพิ่มมานะ ที่ปากก็ไม่รู้ คูเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มันปาระเบิดเลย เนี่ยไม่ max อีกตั้ง 12,000ผมว่าไม่ max อ่ะ อีกทั้งสองขั้นก็ max แล้วมั้ง โหหลับรัวๆ confirm ว่ารักรัวๆเอ้ย confirm ว่าหลับรัวๆ เราไม่ไหวแล้วทุกคน ต้องวางตัวเพิ่มไหมเนี่ย เร็ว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 เงินมาหน่อย อัพอีกสุดท้ายโอ้โหบอลระเบิดทุกคน RPG เอาลบอีก5คุณดาวลบอีก5อันนี้เหมือนเดิม damage บวกมา750โอ้โหอะไรเนี่ย ตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวต้องระวังตัวเพิ่มไหมเนี่ย ไม่รู้ว่ามี2 EP 1 EP นะ ติดตามมาดูกัน แล้วจะใจจะสั่งอะไรก็สั่ง เอาอีกขั้นสุดท้ายโอ้โห damage 14,000เอาเหมือนเดิมเลย 1.2 โอเคทุกคน ต่อไปตัวสไปก็คืออันนี้มันเท่าไหร่เนี่ย60วางตรงนี้ไหม
น่าจะเป็นที่เกม
ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย อ้าวเฮ้ย
ก็มันส่งข้อความมาเนาะ คงไม่มีใครโทรจี้เท่าพวกนี่แล้วแหละ
เฮ้ย อะไรวะ นี่เดินมาในเป็นต้น2,000เอาระยะ30 cooldown 05ในเวทต่อไปก็จะเป็นบวก 3,000 damage แล้วบวกระยะอีก10อัปเกรดไป
เพราะว่าเบอร์โทรอะหาง่าย
โอ้ยเอาไม่ได้ด้วย มีปืนเลเซอร์มีหมวกหน้าตาคันโลข้อตึงนี่ก็มีปืนนี่ก็มีตรงฉายด้วย ฉาย ก็อะไรตรงหลังเขาไม่รู้ 5,000 damage 5,000ระยะ40 cooldown 05ขั้นต่อไปปุ๊บ ความ05ระยะ40เหมือนเดิม damage เป็น 6,875ขั้นต่อไปก็บวก 4,125 damage นะ บวกระยะ20จาก cooldown 0.5 0.5เป็น ลบอีก 0.05 แล้วก็เขาจะมีมีดขึ้นมา มีดสองอัน ดามเอโหมปืนเลเซอร์ เหมือนล้าเลเซอร์คาเมล่าแมน มา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมยังอัพตัวเงินยังไม่เสร็จยังไม่เต็มอีกเหรอ เดี๋ยวให้อัพแล้วกันมาขั้นต่อไปปุ๊บแอคแล้วทุกคน damage 11,000 นี่60 cooldown 2 DPS เขาเท่าไหร่เนี่ย 55,000นะ ถึงว่าใช้ได้เลย ระยะเขาก็วงถึงอยู่นะ เกือบทั้ง map กับทุกคนเกือบทั้ง map อันนี้ก็เกือบทั้ง map เหมือนกัน อันนี้ตัวเติมใหม่ โดยอันคำว่าต่อไปตัวสุดท้ายครับทุกคน ตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด ในวันนี้ เอาตรงนึงก่อน เอาแห่แห่แห่ อัพตัวเงินเป็นเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล7แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มมาตัวนั้นเลย อันนี้เลเวลอยู่เลเวล7แล้วครับเอาตัวอะไร อันนี้ระยะ45เหรอ ใช้ได้งั้นก็เอาไปวางไหนดีนะ ตรงนี้ก็ได้ เริ่มมาเริ่มต้น 2,000 อ้าว หลับโอ้โหหลับเลยอ่ะเอากันตันมา กันสตันนั่นเอง ระยะ15ทุกคน คูลดาว1วิถ้าต่อไปจะลบคูลดาว 0.5 ระยะบวกอีก20นำเพิ่มอีก 3,000 ไป คุยมีปืนเลเซอร์โคตรตึง โอ้โหแล้วก็ยังโห หน้ามีมีดด้วยนะ เกาะเขาหน้าหล่ออ่ะ โอ้ยสีฟ้ากับสีแดงเขาตึงเหมือนแม่เหล็กอ่ะ ตอนนี้ damage 5,000 แล้วระยะ 4.5 แล้วก็อะไร cooldown 0.5 ต่อไประยะ ลบ cooldown 0.25 เฮ้ย โคตรตลก <coughs> อ้าวหลับอีก ตื่นมาก่อนน่าจะอัพเกรดรัวๆเลยเนี่ย หลับรัวๆเลย ไปอัพเกรดเลย <coughs> คุย damage 9,000ระยะ15 cooldown 1.5นะทุกคนนำแล้วก็ DPS 36,000 ถึงนี้อันนี้ขั้นวิกฤตละ โอ้โหโคตรตึงอันนี้ไม่จำเป็นแล้วเนี่ยอันนี้ คือมารัวๆตอนนี้ แล้วก็ตัวนี้มาอีกนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ อัพเก็บไปเลยแม็ก โอ้โหโคตรตึงอ่ะ พุยตัวหนึ่งมา จิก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 มันจิกมัน7เล่แม็กละ ที่เหลือก็ชนะแล้วทุกคน เราก็มา นั้นนะทุกคน อันนี้ damage อันนี้หมื่นใกล้ตันละเต็มละดันละ อันนี้ก็เดี๋ยวจะ up max ตอนนี้ยังไม่ได้ up max เลยทุกคน ก็จะรอความชัยชนะ ไอจีมัน จะตายไปซะ ผมจะไว้สักตัวหนึ่ง สักสี่ตัวก็เป็น15แล้วอ่ะ15เอาหลับอีก เร็วๆเงินมาเร็วๆอีกแค่เท่าไหร่อีกแค่300เอง100 บาทเท่านั้น yes อัปเกรดเป็น level max ยังเนี่ยโอ้โห max อีก ระยะท้ายทุกคน รอความชัยชนะอย่างเดียวตอนนี้ เรารีวิวทุกตัวแล้วเหลือแค่พัดลม เดี๋ยวเอาตัวอื่นเข้ามาเสริมด้วย เผื่อแพ้ อีกตัวหนึ่ง เอาไหนดีอะ ตรงนี้ดีกว่า เราเน้นแบบว่าเน้นสวยทุกคนเน้นสวย อัปเกรดไปได้แม็กแล้ว ต่อไปก็รอแล้วเวลาทุกคน มันออกมารัวๆเลยมันจะเอาฟิวเจอร์ลาของฟิวเจอร์คอกแมนมาด้วย แต่ก็ยังชนะไม่ได้นะทุกคน ขั้นโอ้โหไอตัวนี้เสียตามาก เฮ้ยกิดพุ่งกิดพุ่งตาย เดี๋ยว ทำไมมันรู้สึกแปลกๆนะ มันกำลังจะแพ้หรือเปล่านะ ขายทิ้งดิ ขายทิ้งให้หมดเลยทุกคน ไม่ใช่ตัวนี้ เอาตัวนี้มา แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งไป ไป มาลุมกันตัดทืบ จบเกมที่เวลาทุกคนใช้เวลา17 นาที 28 วิ เดี๋ยวมาต่อ EP 3พรุ่งนี้มั้ง แม่ก็วันอาทิตย์แม่ก็วันจันทร์ จบแล้วที ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วย ไปละ ซัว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